บรรยากาศวัดบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ที่เหล่าสายมูหวังพลิกชีวิต แห่ขอพรหลวงพ่อพุทธนิลมณี ภายในโบสถ์ปรกโพธิ์ จากปกติที่มีเฉพาะช่วงกลางวัน ปัจจุบันมีมาไหว้จนถึงตอนกลางคืน เพราะก่อนหน้านี้มีคนมาบนแล้วสมความปรารถนานำข้าวต้มมัดมาแก้บน มีคนนำไปลงในโลกโซเชียล อีกทั้งมีคนมาขอโชคลาภและได้เลข 903 ไปถูกรางวัลที่ 1 เลข 132903 งวด 16 พฤษภาคม 2566 ทำให้ผู้คนแห่มาขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก จนต้องต่อแถวยาวรอบวัดกว่า 1 กิโลเมตร บางคนรอกว่า 4 ชั่วโมง สำหรับวัดบางกุ้ง เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
เข้าได้เลย
เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งทางประวัติศาสตร์ ช่วงพุทธศักราช 2308 กองทัพพม่ายกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าเอกทัตรับสั่งให้หัวเมืองปากใต้ ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้ง หรือค่ายบางกุ้ง เมื่อกองทัพพม่ายกทัพเข้ามาตามลำน้ำแม่กลอง บุกลงมาจนถึงค่ายบางกุ้ง โดยกองทัพกรุงศรีอยุธยาไม่สามารถต้านทานไว้ได้ ค่ายบางกุ้งแตก และพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพุทธศักราช 2310 ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ล่องเรือจากจันทบุรีมายึดค่ายบางกุ้งคืนได้สำเร็จ และกู้เอกราช สถาปนากรุงธนบุรี สำหรับใครที่สนใจจะมานมัสการหลวงพ่อพุทธนิลมณีที่วัดบางกุ้ง ก็แนะนำให้มาวันธรรมดา เพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนอาจจะเยอะเป็นพิเศษ ถ้าวันธรรมดาน่าจะไม่ต้องต่อคิวแน่นเหมือนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เลขเดิมมันจะมาอีกเหรอ
อืม
มันได้เลขเดิมมันจะมาอีกเหรอ